ขนมเค้กผลไม้รวม ได้เยอะเลยถาดใหญ่จ้ะ นุ่มจ้ะนุ่ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้า ทำง่ายอร่อยด้วย สวัสดีค่ะ มาทำขนมเค้กผลไม้รวมกันจ้ะ วันนี้ฉันทำสองครั้งละ <laughs> สองรอบละ เพราะว่าพรุ่งนี้วันเกิดลุงเนาะจ้ะเนาะก็เลยทำเค้กจ้ะลุงก็ชวนเพื่อนมากิน เค้กมาดื่มกาแฟด้วยเนาะจ้ะเนาะ ฉันก็ทำสองแบบจ้ะ เค้กผลไม้รวมจ้ะนี่ เราจะใส่ถาดจ้ะวันนี้ เนาะนี่เป็นผลไม้รวมที่จากในสวนจ้ะ อันนี้ เคอร์เรนนี่เพิ่งเก็บมาจ้ะเพิ่งเก็บมารวมเนาะแล้วก็สตรอเบอรี่ก็เพิ่งเก็บมาจ้ะแต่ว่าพวกนี้จะเป็นแช่แข็งอยู่จ้ะ นี่เนาะผลไม้จากในสวนแช่แข็งไว้จ้ะไอ้ ราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ กูสเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ หลายอย่างเลยจ้ะนี่ ผลไม้รวมจ้ะ ผงฟูจ้ะเราก็จะใส่ไปในแป้งเลย แล้วก็ร่อนแป้งด้วยจ้ะแต่ฉันทำส่วนมากฉันจะไม่ร่อนจ้ะ <laughs> ฉันจะทำอย่างนี้เลย เนาะ จ้ะ แล้วก็มีมะพร้าวจ้ะเนาะ มีน้ำมันพืช นม น้ำตาลไข่ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้ะ ใส่ไข่จ้ะ น้ำตาลจ้ะ ไฟไม่ดีเลยเนาะแสงไฟเนาะ <laughs> ใส่นมกับน้ำมันพืชลงไปเลยจ้ะ ค่อยๆเอาแป้งใส่ลงไปจ้ะ เปิดเตาอบไว้เลยจ้ะ 170 องศา เดี๋ยวเราจะได้ใส่ถาด พอเซ็ตเตาเราก็ร้อนพอดีจ้ะ แล้วก็ใส่ถาดจ้ะ เราจะใช้ถาด ขนาดนี้จ้ะ ถ้าอยากได้บางก็ขยายถาดออกอีกจ้ะ มีเงาเนาะ <laughs> มีเงาไม่สวยเลยวิดีโอ ไฟไปบ้าน ฝรั่งเป็นแบบนี้แหละจ้ะ เขาชอบ ทำไฟสีแดงประหยัดไฟ <laughs> แล้วก็ไปทำอยู่กลางห้องเนาะ โอ้ย ไม่ทันสมัยเลย <laughs> ทำอยู่กลางห้องที่เรามาทำขนมอยู่ข้างห้องมันก็ อยู่ตรงกับหน้าต่างเนาะ มันก็ไม่มีไฟเนาะ มันก็เป็นมีเงาเห็นไหม เงาในขนมเนาะ เงาในวิดีโอ อย่าลืมเปิดไฟจ้า ขยายออกหน่อยดีไหม อีกนิดนึง เดี๋ยวก็ฟูเนาะ โอ้ เตาร้อนเร็วแท้ ใส่มะพร้าวจ้ะ มะพร้าวใส่เท่าไรก็ได้จ้ะ ตามใจชอบ โรยเลยจ้ะ เดี๋ยวก็ไหม้เอาไปข้างนอกเนาะ โรยพิษ <laughs> เอาเยอะเลย ใส่ผลไม้เราไปจ้ะ ถ้ามันยังเย็นอยู่เราก็เอาไปต้มได้จ้ะเนาะ โอ้เห็นไหมมันเย็นอยู่เป็นก้อนน่ะ <laughs> ไม่ได้ต้ม คิดว่ามัน ไม่เย็นว่ามันนั่นแล้วมันยังเย็นอยู่เป็นก้อนๆอยู่ <laughs> คิดว่ามันเป็นน้ำแข็งแล้ว เนี่ย แล้วก็เห็นเนาะว่ามีอะไรมั่งเนาะสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ กูสเบอรี่ ฉันใส่500 กรัมนี่ จะหน่อยไปไหม ใส่อีกก็ได้เนาะ ฉันมีอีกมีหลายอยู่ผลไม้ฉัน ออกจากตู้เย็นถุงยังใหญ่ แช่แข็งเอาไว้จากปีที่แล้ว ไม่เป็นไรเรามี เคอเรนจากสวนอยู่ฉันเก็บมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่เพิ่มได้เนาะ ทำไปให้เพื่อนเวียดนามเขาบอกเปรี้ยวผลไม้ แต่ฝรั่งบอกอร่อย <laughs> ฝรั่งเขากินกับวิปปิ้งครีมเนาะ แล้วฉันไม่ทำตาม recipe หรอกฉันชอบใส่ผลไม้เพิ่ม <laughs> recipe เมนูที่เขาบอกอะว่าใส่เท่าไรเท่าไรเนาะ ฉันเนี่ยชอบใส่เพิ่ม <laughs> วุ้นาเอารุมบัตมาใส่ด้วยเนาะเชอรี่ด้วยหน่อยเนาะ เชอรี่ ใส่เชอรี่สัก3 ลูก 3 ลูกพอ <laughs> เคอเรนมาจากสวนจ้ะ มันสุกแล้วแต่ยังไม่สุกดีเท่าไรไอ้ตรงปลายมันเนี่ยยังเขียวๆอยู่จ้ะ ยาวอีกแหละเนาะทำไปคุยไปเนาะ ไม่รีบเนาะ เอาให้ทั่วหน่อยหนึ่ง โอ้ดึงจนเละเลย <laughs> ลูกมันเละเลย ไหนตรงไหนจับก่อนเมื่อกี้เอาให้ยาย <laughs> ไหนมันจะได้ไปทั่วเนาะอย่างนี้เนาะ องุ่นก็มีจ้ะแต่ว่าองุ่นไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าไม่เห็นมีใครใส่ <laughs> หาทำไปทั่วเนาะ ตรงไหนอีกว่าง ตรงนี้เนาะ เตาร้อนตั้งนานแล้ว มัวแต่คุยมัวแต่โมอยู่นี่แหละ <laughs> แล้วก็ โรย อันนี้เราสักหน่อยจ้ะ โรยอีกสักหน่อย มะพร้าวเรา โอเคเอาไปอบจ้า170 องศา 50 นาทีจ้ะ เสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นจ้ะ แล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นๆชอบ เล็กชอบใหญ่ตามใจเลยจ้ะ เราจะตัดแค่ครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ <laughs> ไม่ตรงอีกแหละ <laughs> ตัดเค้กไม่เคยสวย จ้ะ แล้วก็ใส่จาน เนาะ ใส่จานไปจัด โต๊ะ ใส่จานไปจัดโต๊ะวันเกิดจ้ะ เดี๋ยวให้ดูตรงกลาง ตักใส่จานแล้วก็ไปวางโต๊ะบนโต๊ะจ้ะจัดสวยๆเนาะจ้ะเนาะฉันน่ะทำสวยไม่เป็นเพราะไม่ใช่ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไม่ใช่เจ้าของ ประเทศนะบ้านเรากินขนมอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ ลองไปทำดูจะไม่ยากเนาะแค่ผสมผสมกันแล้วก็ไปอบจ้ะ ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปถ้าชอบก็กดชอบแล้วก็กดติดตามไปด้วยจ้ะจะได้มาทำขนมด้วยกันอีกเนาะจ้ะเนาะ มาทำขนมทำอาหารด้วยกัน สวัสดีจ้า